ด้วยนะครับ
ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะคุณเมรินสายดวงค่ะประธานเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับก็จะแจ้งให้ทราบว่ารายการของเราจะเริ่มต้นในการบันทึกนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับในการนั่งฟังนะครับผมเรื่องของการแสดงความคิดเห็นต่างๆซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น3ช่วงรายการทั้งหมด
ค่ะ ในเรื่องของเอกสารคำถามนะคะเป็นกระดาษแผ่นเปล่าๆเพื่อ
ใช่ครับชมมากเลยเราที่จะทราบรายละเอียดเนื้อหาในวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อผู้คนในประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ความสำคัญต่อประเทศชาติไม่ได้เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเกิดขึ้นกับทุกท่านรวมไปจนถึงความเจริญความมั่นคงของประเทศชาติของเราต่อไปนั้นด้วยนะคะ
เอาละครับตอนนี้
ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเช็คความพร้อมกันก่อนนิดนึงนะครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆนิดนึงครับ ยังดังไม่พอนะครับดังกว่านี้อีกได้ไหมครับชาวอุบลครับ
รวมถึงผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้ง 25 อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่เป็นมือปราบมือตรวจสอบและมือในการสร้างความตระหนักรู้ถึงพิษภัยและ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผ่นดินไทย ใสสะอาดครับวันนี้อยู่กับผมอภิชาญคูหาเป็นรองครับพร้อมกับทีมงานนะครับซึ่งในวันนี้เองครับเราพาคุณผู้ชมนั้นลงมาพื้นที่ครับที่จังหวัดอุบลราชธานีขณะนี้นะครับก็อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีนะครับเรามาพบเจอกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันครับเพื่อที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการทำงานในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินในเรื่องต่างๆที่จะมีผลประโยชน์โดยตรงนะครับไปสู่พี่น้องประชาชนและมีพี่น้องประชาชนครับเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องในความร่วมมือนะครับของการตรวจดูป้องกันแล้วก็
ให้กับประชาชนนะคะ จากเหตุการณ์นี้ก็จะเห็นว่าประชาชนนั้นไม่ได้รับความสะดวกสบาย ตอบสนองความต้องการตามหลักธรรมาภิบาล ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ต้องบอกว่าเราลงมาในท้องถิ่นแบบนี้การทุจริตค่ะ
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการ
ราชธานีครับและท่านที่3คือคุณสิทธิพงศ์ขออภัยครับคุณเมรินสายดวงประธานเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีครับขอต้อนรับทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับ ครับก็ทั้ง3ท่านนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญครับของการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับกับการทำงานบริหาร
กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะปัญหาการทุจริต หรือ การกระทำผิดต่อหน้าที่ครับแน่นอนครับ สำนักงานปปชเรามีภารกิจหลัก 3 ด้านด้วยกันนะครับก็คือเรื่องการป้องกันการทุจริตนะครับเรื่องปราบปรามการทุจริตและเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สิน ครับซึ่งขณะนี้ สำนักงานปปช รับภาระงาน นี้ทั้งหมดนะฮะในส่วนกลาง และก็มีการถ่ายงานนี้ลงมาสู่ภูมิภาคด้วยเพราะว่าเรามีการจัดตั้งสำนักงาน
ในส่วนของสำนักงานปปชประจำจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับก็รับผิดชอบทั้งหมด 25 อำเภอด้วยกันนะครับมีหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดในเขตพื้นที่ทั้งหลายนะ การ เรื่องของการทุจริตนี้นี่มีอยู่แทบทุก พื้นที่นะฮะ ก็ว่าได้นะฮะอันนี้คือในภาพรวมทั่วไปนะ แล้วส่วนเรื่องที่มีการร้องเรียนเข้ามาอย่างสำนักงานปปชประจำจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็มีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มีหลายรูปแบบนะฮะในการทุจริตนั้นนะฮะ ที่อยากจะยกตัวอย่างง่ายๆในเรื่องของการทุจริตนะก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนี่นะเป็นการทุจริตที่จัดว่าเป็นอันดับแรกๆเลยก็ได้นะฮะในการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งในการจัดซื้อจัดจ้างนี้นี่มันมีวิธีการมีช่องทางในการที่จะ ทุจริตนี้นี่ มากมายหลายช่องทางด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแบกซื้อแบกจ้างนะฮะ การสมยอมนะฮะการสมยอมในการเสนอราคาหรือ ที่เรียกทั่วๆไปว่าการ
กับทางด้านของคุณเมรินครับว่ามีความเข้ามาเนี่ยเรามีความเข้าใจอย่างไรกันบ้างครับกับการทำงานที่จะมามีส่วนหนึ่งของการที่มาตรวจสอบมาดูแลนะครับแล้วก็มาป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตขึ้นกับโครงการต่างๆในชุมชนครับ
ครับ อันดับแรกต้องเข้าใจในเรื่องของว่าเรามาเป็นเครือข่ายของปปชภาคประชาสังคมก่อนอันดับแรกว่า คือหน้าที่อันดับแรกของเราก็คือเป็นการป้องปรามนะครับแล้วก็เป็นหูเป็นตาและก็ขยายเครือข่าย คือถ้าได้ทั้ง3อย่างเข้ามาปุ๊บนี่เราก็จะมาช่วยในเรื่องของการที่ จะป้องปรามหรือว่าไปช่วยในเรื่องของการโครงการนโยบายต่างๆเราก็มีส่วนร่วมเข้าไปตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก็คือว่า แม้แต่ว่าโครงการจะลงในหมู่บ้านอะไรก็จะมีการ ประชาคมหมู่บ้านก่อนใช่ไหมครับว่า มีสิ่งไหนที่ชาวบ้านเราควรจะทำ ไม่ใช่ว่าจะให้แต่ส่วนของ ทางอบทหรือทางส่วนราชการลงมาให้ คือจะทำอะไรต่างๆเราถ้ามีเครือข่ายแล้วว่ามีเครือข่ายของปปชเราอยู่ที่หมู่บ้านเราก็จะเข้าไปมีในส่วนหนึ่งของที่เข้าไปเป็นส่วนร่วม ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เราเข้าไป ประชาคมก่อนแล้วก็เขามาเริ่มในการ ลงมือทำ แล้วก็ร่วมในการตรวจสอบ ในสิ่งหนึ่งที่ป้องปรามคือไม่ให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้นะครับ แต่สมัยก่อนๆนั้นยังไม่มีเครือข่ายและเครือข่ายเรายังไม่ทราบว่าเราจะเข้าไปคุยยังไง โดยที่ชาวบ้านเราบางทียังไม่ได้เข้าเครือข่ายไปพูดก็ไม่รู้ว่าจะพูดด้วยวิธีไหนพอเข้าก็ยังไม่ถึงถ้าเขาถามว่าคุณมาจากไหน ก็ดีก็เขาก็เลยว่าไปออกไปนี่มันเกิดปัญหาครับพอดีได้มีเครือข่ายเรามีส่วนร่วมแล้วก็ได้มาร่วมทางปปชเราก็
แต่ในสิ่งที่ท่านพูดออกมานะครับความจริงแล้วเนี่ยถ้าจะเกิดประโยชน์สูงสุดนั้น ก็คือว่าเครือข่ายนั้นก็ต้องมีคุณสมบัติในการของความรู้เท่าทันกับการทำงานของคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดจ้างหรือไม่ครับ
คือเรื่องนี้นี่ถ้าใครจะมาเป็นเครือข่ายของเรา ทางปปช ส่วนกลางในระดับจังหวัด อันดับแรกเราหาเครือข่ายก่อนคือเครือข่ายของเรามันจะมี จุดอยู่ทุกอำเภอนะครับที่เราจะตรวจสอบว่าทำผิดหรือถูกเราต้องดูก่อนว่าเราจะทำอะไรบ้างตามขั้นตอนอะไรบ้างอันนี้ก็สำคัญที่สุดครับถ้าเขาทำไม่ถูกเราก็ป้องปรามเขาการป้องปรามมันมีอยู่หลายอย่าง อย่างเช่น ถ้าเขาทำผิดปุ๊บนี่มันผิดแบบจริงไหมเราก็ดูจากการที่เราขอแบบเข้ามาแล้วก็เราป้องปรามบอกว่าให้ทางนายช่างจะมาทุกวันนะครับจะมาดูเราก็บอกนายช่างครับตรงนี้คุณมาตรวจทุกวันนี่ คุณรู้ไหมตรงนี้มันผิดหรือว่ามันทำไม่ถูกแบบคุณแก้ไขได้ไหม แต่ส่วนมากเขาก็แก้นะ แต่บางส่วนก็อาจ จะมีปัญหาอยู่นิดก็เลยเกิดปัญหาว่าก็ยังดีกว่าที่พวกเราไม่มี ในหมู่บ้านหรือในตำบลนะครับในการมาป้องปรามหรือมาเป็นหูเป็นตาให้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ
ครับจากวันก่อนนะครับที่บอกว่าเครือข่ายนี้บางทีเวลาเข้าไปในส่วนของการทำงานนะครับอาจจะโดนดูถูก
เรียนนะครับอย่างที่ท่านประธานเครือข่ายท่านพูดแล้วนะครับคือเรามีการจัดตั้งภาคีเครือข่าย ทุกภูมิภาคนะครับทั่วประเทศแล้ว Ubol ก็มีคณะกรรมการเครือข่ายของเราซึ่งก่อนที่จะออกไปทำหน้าที่เราก็ให้องค์ความรู้นะครับว่าวิธีการที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลแต่ละโครงการต้องทำอย่างไรบ้างคือตรงนี้นะฮะต้องบอกนิดหนึ่งคือเราจัดตั้งแล้ว ประเด็นสำคัญที่สุดคือเครือข่ายของเราเนี่ยต้องทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่ มีอะไรนิดหนึ่งก็ ท่านปปชว่าไงดีครับนะครับไม่ได้นะฮะอย่างนั้นแปลว่าเครือข่ายเราเนี่ยยังไม่เข้มแข็งพอนะครับทีนี้วิธีการในการที่จะทำงานของเครือข่ายก็แน่นอนแล้วครับต้อง เป็นไปโดยชอบเป็นไปในสิ่งที่ถูกต้องและพอสมควรด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องยึดในหลักของธรรมาภิบาลนะครับแต่ที่ถามว่าโครงการที่ทำออกมาแล้วนะครับที่ทำแล้ว อนุมัติแล้วก่อสร้างแล้วตรงนี้ ทำไมยังช้าอยู่ ทำไมยังเดินหน้าไม่ได้นะครับตรงนี้มันเป็นโครงการที่ใช้ระยะเวลาในการทำที่สั้นมากนะครับไม่กี่เดือน เราครั้งแรกรัฐบาลก็กำหนดไว้วันที่31มกราคมปี59เนี่ยต้องจบนะฮะแต่ขณะนี้ท่านก็ขยายมาถึง31มีนาก็มีเวลาที่จะทำอะไรกันค่อนข้างอีกเยอะและตรงนี้ก็เป็นมิติใหม่นะครับที่ทางสำนักงานปปชเราโดยคณะกรรมการนะครับท่านใช้หลักการบูรณาการการทำงานร่วมกับส่วนราชการอื่นๆนะครับก็คือพร้อมที่จะเข้าไปตรวจสอบติดตามนะฮะตรวจสอบติดตามโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงนะครับไม่ใช่ไปตรวจสอบจับผิดนะฮะเพราะว่าเราคง อันนั้นคงเป็นเรื่องหลังจากที่ถ้ามีประเด็นกรณีของการทุจริตก็แน่นอนครับทางปปช.ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบตามหน้าที่แต่ขณะนี้เราทำงานเชิงรุกนะฮะลุกเข้าไปถึงปัญหาก่อนไม่ให้ปัญหาเกิดแล้วก็ลุกลามนะครับก็เป็นสิ่งที่คณะกรรมการ
ดำเนินการตาม มติของคณะกรรมการนะครับที่ได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ท่านผู้ช่วยเลขาธิการได้นำเรียนแล้วนะว่า ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเองก็มีหน้าที่นะครับที่จะต้องดำเนินการในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งทางรัฐบาลได้ส่งเงิน มาเป็นจำนวนมากนะเพื่อที่จะดำเนินการให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีนะครับ บทบาทภารกิจแรกเลยที่เราได้รับมอบหมายก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะครับให้ทุกภาคส่วนได้เข้าใจกับโครงการต่างๆนะฮะเพื่อที่จะได้ช่วยกันดูแลนะครับ กำกับติดตามนะฮะเพื่อรักษาผลประโยชน์นะ ในการดำเนินการตามโครงการต่างๆนะครับเพื่อที่จะ
หลักธรรมาภิบาลเนี่ยเข้ามาใช้ในการทำงานตรวจสอบนะครับป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตขึ้นในท้องถิ่นครับ
คือในกลุ่มเครือข่ายของเรานี่ไม่ใช่แต่กลุ่มเครือข่ายของปปช.อย่างเดียวนะครับ คือเรา จะมีการ มีกลุ่มต่างๆเข้ามาร่วมในการตรวจสอบ ผู้ที่เข้าไปเป็นประชาคมในจำนวน3คนนั้นให้ท่านได้เป็นพี่เลี้ยงให้เขาหรือว่าเป็นหรือตัวเองได้เป็นเองนั่นแหละท่านก็ต้องตระหนักว่าท่านต้องรู้ด้วยว่าในการ ผู้รับเหมาก็ทำในสิ่งไหนที่อาจจะ ไม่ถูกหรืออาจจะทำละเมอใจเราก็ต้อง ป้องปรามบ้างหรือว่าตักเตือนบ้างแต่ว่าในบางอย่างที่ท่านทำไม่ได้ก็ท่านปปช.จังหวัดท่านก็บอกว่า
เป็นปริยัติเขียนไว้เฉยๆแล้วก็ปฏิบัติไม่ได้เลย6ประการนะครับ ไม่ว่าจะมีหลักนิติรัฐนิติธรรมรัฐ ความโปร่งใสการมีส่วนร่วมประโยชน์คุ้มค่าหรืออะไร6ประการนะครับทำอย่างไรท่านมีวิธีคิดอย่างไรในการที่จะ ผลักดันให้ผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนครับขอบคุณมากครับสองประเด็นนี้
ครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามนี้ตรงนี้ครับผมอยากจะตอบอย่างนี้ว่าทำไงเยาวชนเราเหมือนกับคำขวัญที่เราตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทั้งรัง ตรงนี้เราเล่นคำนี้ขึ้นมาเพื่อปลุกกระแสขึ้นมานะครับแล้วก็ เยาวชนคนรุ่นใหม่นี่ฮะ แน่นอนครับเขาต้องอยู่และต้องนำพาประเทศต่อจากพวกเราไป ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีทำไว้แล้วเยาวชนเติบโตขึ้นไปแล้วจะต้อง มารับบาปเคราะห์พวกนี้ต่อบ้านเมืองเราล่มสลายเพราะผู้ใหญ่แล้วเด็กๆจะทำยังไงเราไม่ต้องการเห็นเยาวชนเราเดือดร้อน ขณะนี้ปปช.ก็ได้ดำเนินการหลายๆเรื่องกับทางเยาวชนนะครับมีการทั้ง ประกวดการพูดประกวดการวาดภาพหรือว่ามียุวคปชนะครับเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นแบบอย่างว่า คนดีหรือเยาวชนในอนาคตที่ไม่เอาการโกงคือใครอย่างไรนะครับตรงนี้เราสร้างกระแสตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือ Active Citizen ตรงนี้ รวมทั้งภาค
แล้วหลังจากที่ท่านตรวจสอบแล้วถามว่าท่านมีอำนาจหน้าที่มากน้อยขนาดไหนนะฮะในการที่จะเข้าไป เหมือนที่ทางท่านผู้ช่วยได้นำเรียนแล้วนะพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารนะฮะแล้วก็ พระราชบัญญัติ เกี่ยวกับเรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนี้นะอันนั้นคือเครื่องมือที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปดูเพื่อที่จะดูข้อมูลว่าในการดำเนินการนั้นเขาดำเนินการได้มากน้อยขนาดไหน แต่ถามต่อไปว่าหลังจากที่พบพฤติการต่างๆแล้วเราสามารถที่จะประนีประนอมไกล่เกลี่ยให้ ระหว่างคู่สัญญาระหว่างคนที่ทำถูกทำผิดตกลงประนีประนอมกันได้หรือไม่อันนี้คือปัญหาหลักนะครับทีนี้ ถามว่าอำนาจหน้าที่ของเครือข่ายถามว่าทำได้ไหมซึ่งตามกฎหมายแล้วนี่ไม่ได้ให้อำนาจของทางเครือข่ายที่จะเป็นผู้ดำเนินการประนีประนอมหรือไกล่เกลี่ยนะฮะ ท่านในส่วนของเครือข่ายเองก็มีหน้าที่ที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆที่มีปัญหาที่เห็นว่าอันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นในลักษณะ1 2 3นะตามประเด็นต่างๆเหล่านี้ ถามว่าส่งไปที่ไหนครับก็ส่งไปที่หน่วยงานที่มีอำนาจในการตรวจสอบนะท่านจะไปพิจารณาตัดสินเองไกล่เกลี่ยประนีประนอมเองไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้คือปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นตอนนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ากฎหมาย ไม่ได้ให้อำนาจในส่วนของภาคเอกชนเข้าไปตรวจสอบถึงขนาดที่จะเรียก บุคคลต่างๆมาให้ถ้อยคำแล้วก็บันทึกแล้วก็อะไรต่างๆไม่ใช่แต่ถ้าเขามาร้องเรียนนะครับหลักเกณฑ์
นะคะ เข้าถึงแล้วก็มีช่องทางในการที่จะ ตรวจสอบมากขึ้นจริงๆถ้าจะรบกวนท่านผอ.สุภชัยชัยหงษ์ช่วยทำเป็นแผ่นพับนะคะมาเผยแพร่ให้จุดนี้คือตอนนี้ตัวเองก็ในฐานะที่ว่าเป็น ประชาชนเล็กๆที่เข้ามาร่วมงานกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ ผลงานที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 23 มกราคมก็ได้ไป ชี้นำนักศึกษานะคะกระตุ้นเตือนก็เป็นโครงการหนึ่งของงานหลัก4ด้านของปปช.ในการป้องกันนะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยรู้แล้วก็ตระหนัก ถึงคุณธรรมจริยธรรมที่จะป้องกันการทุจริตนะคะซึ่งตรงนี้ถามว่าได้ผลดีมากนะคะน่าจะทำให้เป็น คล้ายๆกับชุมชนต้นแบบของจังหวัด Ubol เราได้นักศึกษาเริ่มตื่นตระหนักเพราะว่าเขาจะก้าวไปเป็นข้าราชการคนหนึ่งไปเป็นผู้บริหารคนหนึ่ง
กกตและปปชนี่กระจายอำนาจนะครับคดีเล็กๆน้อยๆอบตอบตเล็กๆลงที่จังหวัดทั้งหมดเป็นเสร็จที่นี่ นะครับจากนั้นก็ดำเนินคดีไปเลยไม่ได้จบ อันนี้เร็วครับและสิ่งสำคัญการมีส่วนร่วมเชิงรุกเนี่ยอยากเห็นปปชนะฮะ ตั้งงบประมาณ ไม่กี่ตังค์หรอกครับท่านครับในเชิงลุกเนี่ยเพื่อจะเอา เด็กรุ่นลูกหลาน ลงทุนจังหวัดละ 2-3 ล้านไม่มากครับผมขอฮะงบประมาณปี 60 ท่านตั้งเลยนะครับเพื่อให้กกต.ปปช.จังหวัดเขาเดินงานได้นะครับทางทีมเราเนี่ยไม่เอาอะไรสักบาทแล้วครับ เราจะเอาแรงใจช่วย ตอนนี้มาทำงานก็ มาด้วยใจเป็นอิสระนะครับว่าเราจะช่วยกันกู้บ้านกู้เมืองได้ยังไงยังก็ฝากทางส่วนกลางไว้นะครับว่าข้างนอกเครือข่ายคิดอย่างนี้ครับต้องการให้ท่านกระจายอำนาจมาที่